วันนี้ว่างช่วงเย็นนะครับ ก็เดี๋ยวไปหาตกปลาแถวบ้าน มาอยู่ต่างจังหวัดนี่แถวบ้านนี่สมสมบูรณ์มาก หาของกินง่ายมาก ไปเดี๋ยวเราไปดูกันตกปลาอะไรกัน นี่ออกหลังบ้านมาแล้วนะ วาบ นี่นี่นี่อันนี้อันนี้บ้านนะ เดี๋ยวออกหลังบ้านมาเนี่ยไปเนี่ย เข้าสวนหรือสวนใครก็ไม่รู้ไปเดี๋ยวไปก็ออฟ
สวนลุงครับสวนลุง
มาสวนลุง
สวนลุงครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ตัวนู้นไปทำไมวะน่ะ
อันนี้ อะไรอะอารักขา
อารักขา อารักขาหรือก่อกวนเนี่ย
อารักขา
เดี๋ยวอุตส่าห์ใส่รองเท้าบูทมาพื้นแห้งแก๊กเลยมึงอะไรมึงวะเนี่ย
ฮ่าเดี๋ยวเจอ
เอาเดี๋ยวรู้เดี๋ยวรู้ใช่ไหม
เดี๋ยวรู้ สวนลุง สวนลุงแต่อย่าประเจิดประเจ้อ ที่นี่มีหมด มะม่วง ขำเทศมะพร้าว กินได้หมดนะแต่อย่าประเจิดประเจ้อ
พูดง่ายๆว่าแอบขโมยใช่ไหม
กินได้หมดแต่อย่าประเจิดประเจ้อมันน่าเกลียด
เออ นะหลังบ้านนะครับ ก็จะเป็นร่องสวนมะพร้าวนี่เห็นปะ
มีปลานิลคู่
บรรยากาศเดี๋ยวโหไงนี่ก็ร่องสวนมะพร้าว
มีปลานิลคู่กับปลาช่อนคู่ผมเห็นทุกวัน
มีปลาช่อนด้วยเหรอ
มีปลาช่อนกับนิลวิ่ง
ช่อนกับปลานิลด้วยโอ้โหดูร่องสวน
อ่า
ดูร่องสวนโอ้โห
ปลานิลมาแล้วคู่หนึ่งห่างแป้งเลย
กบยางต้องเข้าแล้วมั้งเงี้ย กบกระโดดกบยาง กบอบอบ
ตอนนี้ได้ลงอ่าวแล้ว น้ำเต็ม
เดี๋ยวเดี๋ยวสวัสดีพระท่านท่านท่านจะไปตีกอล์ฟที่ไหนครับ ที่อยู่กระถุงกอล์ฟเลยฮะ
นี่เอาเมื่อยเลยเนี่ยดูดิ บรรยากาศดีแค่ไหน มีทั้งวัวมีทั้งปลา
เนี่ยร่องสวนมะพร้าวเนี่ยสุดยอดเลย ระวังนะจอร์จไปยืนริมน้ำระวังนะระวังนะมือ
เดี๋ยวมันโดดนะเนี่ย เนี่ยลูกคอกครับผม
ไหนลูกคอกเหรอ
เนี่ยข้างหน้าเนี่ย ลูกคอกไม่คอกเล็กๆนะคอกใหญ่ด้วยเนี่ยดูดิอ่ะไม่ได้คอกเล็กๆนะดิ
เฮ้ยโอ้โหแม่มันนี่ว่ะเฮ้ยนั่นไงมีตัวนี่ว่ะนะ
อ่ะ มีไอ้เฮ่ต่างหากครบไหมล่ะ
คอก คอกเบลเลอร์เลยเอานั่นเฮ่นี่ว่ะ
ไอ้เฮ่ไง
เอานึกว่าตัวคอกเอาแล้วแม่มันไปไหนอะ
เป็นไงทำมา อ๋อมันใช้ไอ้เฮ่เลี้ยงจ้าง
ไอ้เฮ่มันรอกินเหรอเนี่ยคอกเฮ้ยมันคอกมันใหญ่ยังไง
ใหญ่บอกใหญ่จริงนี่มันมาจากทางที่เราเดินมานะ
ใช่คอกเหรอวะ
ใช่คอกมัน
ป่าเลย
จะไม่มีป่าได้ยังไง
เออแล้วแม่มันไปไหนนะสงสัยมากปกติมันต้องแม่มันต้องเฝ้านะ
ไม่ไม่ไม่เคยผมเคยนั่งเฝ้านะไม่เจอนะเจอแต่อยู่ห่างห่างเลย อาจจะถ้าเป็นคอกนี้คือแม่ตัวตัวยาวนะแต่ถ้าใหญ่ๆก็เป็นโลอะยาวตัวยาวยาวไม่น่ากินเลยยาวเลยอะ
อืม ผอมมาเลยเลี้ยงลูกอ่ะ
มันน่าจะยาวพี่
อ๋อรองเท้า
ก้าวกลางไกลนะอย่าก้าวกลางนะวุบห้าเลยนะ
รองเท้า รองเท้าบูทมีประโยชน์สามเก้านี่เอง
แค่นี้แหละเรื่องจริง แต่เวลาถ้ามันเปียกมันจะเปียกนานเลยนะ เพราะมันติดร่องหมดแล้วเนี่ย ที่เดินก้าวห่างจมบุ๊บ นี่แหละรองเท้าบูทมีแค่นี้แหละมาดูไง จอดไปเลย
นะครับเดินมาถึงแล้วสวนหลังบ้านนะ บ่อนี้ก็เป็นบ่อแบบธรรมชาติอ่ะก็คือเป็นบ่อ บ่อน้ำไว้รดยงรดหญ้ารดผักรดอะไรไม่มีอะไรไม่ได้ปล่อยปลาปลามาอยู่เองด้วยนะสุดยอดเลยดูดูปลามันขึ้นเลยโอ้ย โหไม่ได้เอาขาตั้งกล้องมาว่ะลืม ต้องถือเอง ลืมเอาขาจับกล้องมา
เป็นไงล่ะ
เอาดิ
ขึ้นโชว์ด้วยอยากออกกล้อง
โอ้ยบานเลยอะ
มีที่ไหนไปอยากออกกล้องมึงอะ
เออ
เอาเอาลำบ่มไปกำหนึ่ง
โอ้ยเอาอะไรมาอ่อยเนี่ยลำบ่มวะ
อืม ลำบ่มสิ
โอ้ยเอาลำบ่มมาอ่อยดีว่ะถึงว่ากินขึ้นยับเลยอ่ะเฮ้ยแดกยับอย่างเงี้ยโหตาย
อืม เรียบร้อยไม่ขึ้นเลย
เรียบร้อย สักพักร้อยอืดกันเลยทีเดียวท้องอืด
เอ อ
ทำไมมีขึ้นคออากาศออกด้วยวะ ที่ผ่านงานโต้วะ
แต่แต่มานั่งต้องอยู่แค่โคนไม้ไปที่ผมได้ว่ะ ยิ่งเอากระชังลงไปเรียบร้อยเลย เอามุ้งลงไปตรงนี้ครับ ก็มันก็พูดเลย ไอเด็กพวกนี้ไม่ค่อยรู้อ่ะให้รู้ไม่ได้แต่หมด ไม่ตกรู้ไหลดูตาขึ้นเลย เหี้ยต้นกับเย็บเลยมึง ยกกับน้ำ
นึกว่าเหล็ก
เย็บผมยังตกใจเลย
นึกว่าเหล็กหลักวัวที่
ผมยังตกใจเลยที่จะดัง
อุปกรณ์ที่เตรียมมานะครับจะเป็นคันคันหลิวนะแต่ว่า อันนี้มันยาวไปเลยเอาหดมาใช้แค่สามท่อนพอนะครับแล้วก็ใช้ทุ่นแบบทุ่นสอบแบบนี้ก็พอนะแล้วก็จะมีเม็ดใหญ่ก็มีนะ เม็ดใหญ่ก็อย่างนี้แต่นี้น่าจะใหญ่ไปแหละนะก็เดี๋ยวเอาแค่นี้พอแล้วก็เบ็ดที่ใช้ก็จะเป็นเบ็ดอย่างนี้ เบ็ดพวกเนี่ยจินุ ศูนย์จุดสองห้า อย่างนี้ก็ได้ครับหรือว่านี่อันนี้มารุเกียวนี่ก็เบอร์นี้เบอร์สามมั้งอ่าประมาณนี้ สายที่ใช้ก็เป็นสาย สี่ปอนด์หกปอนด์แปดปอนด์ได้หมดนะครับเดี๋ยวใช้สายเมนเป็นเส้นนี้ ได้มองเห็นหน่อยแล้วก็เดี๋ยวใช้สายหน้าเป็นชุดนี้อ่ะเดี๋ยวประกอบเบ็ดแล้วกันมือขาตั้งกล้องไม่มีเดี๋ยวทำก่อนแล้ว หลังจากตกอยู่ประมาณสิบนาทีนะ <laughs> เห็นท่าไม่ดี <laughs> แผนสองมาเลย
ตอกสองครับ
แผนสอง
เพราะว่าปลาที่นี่จะกินตอน
เอาอะไรใส่ข้างใน
รำบม
โอ้โห ลำบมเดี๋ยวข้างในมันต่อกินข้างล่างแหละเชื่อดิ
อืม ไม่ได้กิน
อ๋อ
มาเอาให้ ดู ฟาร์มเรามันมีครบ อ้าวไปค้ำอะไรเขาล่ะ
ทำไมอ่ะ
ทำไมไม่ลงอ่ะ
มันติดเชือกข้างบนนะดิ ไม่ลงหรอติดอะไร
น่าจะเชือก
เชือกไม่ย่อนนะดิเออ
อ่า
จมแล้วจมแล้วจมแล้ว จมแล้ว
เฮ้ยเรียบร้อย
เอาลุดลุดลุดเอาไปปลาหมอไอ้
ปลาหมอไอ้ ผมว่ามันจมได้ไงวะ
เออกินจมไปเลยปลาหมอตัวแรกหลุดไปแล้วด้วย
ไอ้เหี้ย จะลุกลุกไม่ทัน
จะเอ๋
ดูความอุดมสมบูรณ์
โอ้ยลูกคอก บานเลย ส่วนสลิดเรานั้น ไม่แหลกเลยครับ อ่ะหลังจากที่ตกนู่นนะออกกลางอ่าวไม่กินใช่ไหมนี่เข้ามาหลักแก๊สนะฮะ <laughs> มันก็มีต่อต่อแล้วแต่มันยังแบบไม่กินนะครับก็เดี๋ยวลองนั่นดูก่อน
เจอหลักแก๊ส
ตอนนี้ตอนนี้รู้รู้สึกว่าจะเริ่มร้อนแล้วนะไม่ใช่อากาศอะหัว
หลักแก๊สนี่แหละหลักแก๊สเพชร
แล้วดูดิห่างฝั่งแค่นี้ใกล้มากก็ดูดิมองเห็นใช่ไหมเห็นไหมเห็นทุ่นเห็นตะลิ่งเห็นอะไรอยู่เนี่ยมันก็กินนะไม่ใช่ไม่กินกินนะดูดินะว่ากินอยู่นะเดี๋ยวเดี๋ยวถอยขั้นนะเออ
มามาแล้วมาแล้วมาแล้วนะ มาแล้วมาแล้ว มาแล้วเมื่อกี้ตกใจ
เดี๋ยวให้ดูทุ่น
เราจะค่อยๆเงยขึ้นมา
ผ่านไปครึ่งชั่วโมงยังไม่ได้ตัวเลย <laughs> นั่นน่ะปลาตีตรงดินไหนป่ะฟองขึ้นไหนป่ะน่ะ ตรงที่ทุ่นอยู่อ่ะ แสดงว่าลงมาเก็บกินลำที่มันกองพื้นน่ะ
น่าจะ
อ่า ปลาก็ไม่กินข้าศึกบุกสองฝั่งเลยนะเนี่ย อืมหนุ่มขนุนเดินย่องย่องมาคนหนึ่งนะ โน่นน่นส่วนมะพร้าวเดินย่องย่องย่อง ทางด้านนี้ก็มาอีกฝั่งหนึ่งนะครับหนุ่ม มาคนนู้น อือข้าศึกบุกนะครับผมท่านผู้ชม ในขณะที่ปลาก็ไม่กินนะครับท่านผู้ชม <laughs> เออมันก็ไม่ง่ายนะตกสลิดอ่ะเนี่ยแต่ถ้าหาวิธีอื่นมันก็น่าจะได้กินไปนานแล้วแต่เราก็นะ เดี๋ยวมาลุ้นในมุ้งกันดีกว่าแต่ตกนี่เดี๋ยวดูก่อนว่าได้ไหมเดี๋ยวถ้ามันกินจริงๆแล้วเดี๋ยวจะมาแนะนำวิธีการตกที่ใช้อยู่วันนี้นะ ไม่มีอะไรมากเบ็ดตัวเล็กเมื่อกี้แนะนำไปแล้วนี่อุปกรณ์อ่ะนะก็เดี๋ยวแล้วแล้วเราตั้งทุ่นประมาณคืบหนึ่ง นะครับอ่ะเดี๋ยวมารอดูกันยกยกดูดิเช็คเช็คงานกันเช็คงานกันดิ
โอมสุจิปุริ
มีไหม ลำ
โอม
มีไหม
โอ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 ้
โอ โอ้โหแต่ละตัว
โห ไอ้เหี้ยเจ็ดขีด
ปลาปลากิมมั้งวะ
แล้วทำไมมันไม่เข้าวะ มิโตะมึงเป็นอะไรทำไมมึงต้อง
อ่ะเดี๋ยวมาดูน้องแอดมินน้องน้องต่าย น้องแอดมิน น้องแอดมินต่ายนะครับนี่ลงลงมือเองเลยนะ มีต่อต่อดูด้วยนะ ไม่รู้ใครหยามใครอะตอนเนี้ย ดูตกแบบห่าง <laughs> ห่างฝั่งแค่นี้
มันขึ้นอยู่แค่ตรงนี้อะ
ดูมันขึ้นอยู่ค้างตรงนั้นขึ้นอยู่ไม่แก้
เฮ้ยมันขึ้นอยู่แค่นี้แหละ
แล้วนั่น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 เต็มตัวเต็มตัวนั่นนั่นนั่น
เริ่มแล้วมันเริ่มห้าวแล้ว
เออเริ่มแล้วนะได้เวลาเขาแล้วถึงเขาต่อแล้วน่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โคตรมุ่งมั่นเลย <laughs> ตั้งใจสุดๆอ่ะ
นานเกินแล้ว
นั่นน่ะดิ แล้วเธอคิดดูตั้งแต่พี่มาพี่ยังไม่ได้ตัวเลย <laughs> เธอมาพนักงานเดียวเธอบอกนาน
พอลากไปทุ่นลงไปคงตกใจอ่ะ
เฮ้ยเอาดิเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยหลุด
เฮ้ยเร็วดิ ขาดเลยว่าดังเปี้ย
ขาดปะ
ปุ๊ติดอันนี้
ไม่ขาด
ไม่ขาดอ๋อติดเชือกบน
เออมันติดนั้นแหละไม่ต้อง
ไปพันอะไรดิ
โอ้ยโอ้ยเอาพันแล้วพ่อ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่แกะแกให้
พูดตัวดีด้วย ตัวใหญ่เมื่อคืน
ตัวมันเลอะเลยอ่ะเห็นแล้วเมื่อกี้ทำไมหลุดอ่ะ
ติดอันเนี้ย
โอ้โห
ติดได้ไงมันไม่ถึงไง
ตัดเชือกทิ้งดิมั้ง
เออ เบ็ดเบ็ด
มัน เอาละเริ่มเริ่มไม่ค่อยดีละ
เริ่มตกแล้ว
เริ่มครึ้มฝนไม่ครึ้มธรรมดาลงแล้วด้วย
ไม่คืมไม่คืมแล้วตกแล้ว
เออลงเม็ดแล้วด้วย
จอมึงไม่กลับบ้านนะไอ้เหี้ย
จมแล้วเถอะเอ้ย
เดี๋ยวดูนะสลิดเล่นน้ำไม่ลืมเลย
หลบฝนกันไหม
เข้ามาข้างในไอ้นั่นก่อนผ้า
ทำไมอ่ะ
ดีหัวพี่เองกันเบ็ดอะคอหัวพี่
มาแล้วมาแล้ว
พี่ยืนอยู่เหลี่ยมนี้ ในที่สุดก็เป็นไง
ตัวแรกมาแล้ว
ได้แล้วนี่ตัวแรกได้แล้วนะเออมันกินทุ่นลึกนะสังเกตทุ่นนะเพื่อนๆนะด้วยนะทุ่นประมาณฟุตหนึ่งเลยนะทีแรกตั้งไว้คืบเดียว
ฝีมือพี่นี่ฝีมือเนาะ
ตัวแรกมาแล้วครับโอ้ผลงานแอดมินตาย อ่ะถือกล้องเดี๋ยว
มาสี่โมงครับแดกหกโมงครับ
วายตัวตกไม่ได้วาย
อืม เราเป็นเทรนเนอร์ไง
วาย
วันพระไม่ได้มีหนเดียวอ่ะ โอ้โห
บ่นบ่นมีคนบ่น ลูกคอกมาหน้านี่หูลูกคอกบาเลยครับโอ้โห ใครอยากดูลูกคอกมั่งแป๊บนึงเดี๋ยวจัดการให้
เหยื่อมันเก่าชอบ ไม่มอง ว้าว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 
แม่ซื้อข้าวมาถัง
พร้อมพร้อมดูโอ้โหขึ้นล้อมรอบทุ่น หยุดนะทุ่นลอยขณะนี้สลิดได้ล้อมให้หมดแล้ว เอากินแล้วกินแล้วจมแล้วดิเฮ้ยไม่ทัน <laughs> เอามาเอามา
ทำไมมันดูสั้นลงวะ
อ่ะพี่ไล่ทุ่นลงมาไงให้มันตื้นลงมาหน่อยมันเริ่มมืดแล้วไง
อ๋อ
มันน่าจะขึ้นมาลอยกินผิวน้ำละไล่ทุ่นขึ้นมา
ต้องมาตกที่หลัง
กินแล้วนะดูเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอ้ย
อะไรอ่ะอ้าวโอเค
จะกินอะไรดูดิ เอาเอาดิโอ้ย
ไปแล้ว ทำไมวัดไม่ติดวะ
ไม่ทัน ไม่ติดไม่ไม่ไม่มาดูเหยื่อก่อนนี่เช็คเหยื่อก่อนนี่เธอ
อะไรวะ
ไปขนาดนั้นมันยังไม่อยู่อีกวะ
เออกินหน้าอยู่เนี่ย กินเนื้อน่ะน่ะน่ะ มันเริ่มกินแล้วเนี่ยนะ
เริ่มลุยแล้ว
ได้เวลาครับแล้วล่ะ
ยิ่งที่ผมตกผมว่ามันยิ่งมืดมันยิ่งเข้าฝั่งอ่ะ
เออ
ยิ่งเข้ามาเรื่อยๆเออ
มันมองอย่างอื่นไม่เห็นแล้วไงมันมันลดความระแวงลงแล้วไง ขำอะไร ขำอะไรก่อน ฮะขำอะไรก่อน
เออ
เอาปลาไปเป็น
ตั้งตั้งกาดเกือบไม่ทัน
เออ ไอ้ตายวัดปลามาเมื่อกี้เนี่ย
เขาเขาวัดปลาแล้วแล้วไปปิวมาทิ้งแล้วเรานั่งอยู่นี่แล้วฟู่ผ่านข้างหูไปหน่อยนึง ทางทางขาด
ไม่เน่า
เออเอาเอามา
เน่าบ้าปลาสลิดจะเน่า
ขยับสายไปดิ อืมใช้สวยอยู่นะ
เป็นไงตกไอเด็กมันดูใคร
ลงได้ที่ปล่อยๆนี่
โอ้
ดูใครน้อง
ฝีมือฝีมือสุดยอดสุดยอดโอเคแต่ที่แน่ๆคือเกลือแปะหน้าพี่อะ
น้องน้องตัวที่สามแล้วนะ
เฮ้ยโหแป๊บเดียวสามตัวเลยเหรอ
ได้สักตัวหรือยังจ๊ะ
สายกำลังทอดเลยดูโอ้โหได้ไว้ได้ไว้ ว้าวฝีมือเนี่ย
มาที่หลังนะเนี่ย
มาที่หลังด้วย ขิงจัด
ขนาดวางคู่กันนะน้องโถเอ้ยช่างน่าสงสาร
โอเคปลดปลาเองดีไหม
<laughs>
เฮ้ยโอ้ยใหญ่เลยอ่ะโอ้ยเอาดิสั่นเบ้อเร่อเลยเมื่อกี้
วิ
ลั่นกันเลยจ้า
อุ้ยเธอ มันน่ากลัวเกินไป
ตอบตอบศัตรูเฮ้ยโทรศัพท์
ล่าสุดเรียบร้อยจ้าการเป็นผู้ประสบภัยไปแล้ว ฝนลงจักเลย เรียบร้อย กินอยู่ไหมป่า มองไม่เห็นแล้วด้วย ต้องหาที่หลบฝนกันนะครับทุกคนฝนตกปลาก็กินวันนี้ก็นั่งตกอยู่จะบอกให้กลับบ้านก็ไม่กลับ ล่าสุดวัดปลาปลิวมานี่ตัวนะเดี๋ยวไปตามเก็บก่อน นี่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  อ๋อ กินแล้วไม่ใช่ไม่กินนี่ไม่ได้ขึ้นมาเองนะเมื่อกี้วัดปลิวมาไม่ได้เปิดกล้องถ่ายนะฝนมันตกนะครับ ว้าว สุดยอดไปเลย มองเห็นป่ะอ่า โอ้น้ำเต็มกล้องเลย
แป๊บเดียวท่วมแล้ว
เออ
แป๊บเดียวได้ตวงแล้ว
เฮ้ย
กินอยู่นะ
จะได้อยู่คนเดียวไม่ได้นะ
เอองัดปิวหมดแหละ
มาแล้วมาแล้วมาแล้วเธอมาแล้ว
โอ้มันเอาเข้างัดปิวเลยเนี่ยดูดิดูดิ
กินเหรอ เออกินกินไปแล้วเฮ้ย
มันกัดกัน
อุ้ย
โอ้ย
อยู่ไหนวะ
อยู่ดิอยู่กล้องพี่ดิ
อะไรวะ
ยังไงครับหนูตาย ไม่ไล่ไม่เลิกใช่ไหม
มัน
ทำไมไม่ยอมกลับปลากินเหรอ
มันกำลังกินนะ
มันกำลังกินด้วยโอ้ดูไปดูน้องต่ายวัดปลาให้ดูตัวนึง ขอดูตัวนึงแบบจ่าๆหน่อยดิมันไม่ค่อยชัดเท่าไหร่
ทุนกูโอ้โหเม็ดมันเริ่มเลยตกนี้
ดูทุนไม่ออกเลยที
โอ้โหทุนดิ้นเลยอะ
งามไส้
โอ้โห
เฮ้ยเฮ้ยแล้วมากิน
เฮ้ย
<laughs> เฮ้ยทำไมเขากินไว้อ๋อ
แม่งมันกินมันกินอยู่คนเดียวด้วยเอา
ดูดิ เออเขาเขาตายกินอยู่คนเดียวดู
เออ
เออได้ตัวด้วยว่ะไม่น่าเชื่อ
เอาดิเอา แล้วมันกินอยู่คนเดียวจริงไหมล่ะ
เออเอาเขา ฝนก็ตกก็ดูดิอ่ะฝนฝนก็ตกอ่ะดู
เออดู เอาเอาเข้าไป
โอ้หัวจะปวดไปดูผลงานกันดีกว่านะครับก็ผลงานวันนี้น้องต่ายตกคนเดียวเลยนะ เท่าไหร่วะเนี่ยสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหลุดไปสองตัวเลยมันโดดออกจากมาเลยนี่ อ่ะอ่ะแปดตัว เจ็ดแปดตัวนะครับก็โอเคนะถ้าฝนไม่ตกก็น่าจะกินดีกว่านี้ด้วยนะตกสอง
ตกเยอะ
เออฝนมันตกเยอะไปหน่อยนะครับก็โอเคประมาณนี้ก่อนแล้วกันโอเคครับ